พอยังเที่ยวพอยัง
Okay.
กลับบ้านยัง
กลับบ้านยังลูก
มีอยู่ต่อบ่ฮะ
ไม่อยู่แล้วครับ
มีอยู่ต่อสิอยู่ต่อแล้วกลับบ้าน
โอ้จะกลับบ้านพ่อจะกลับบ้าน
อ่ะไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
ถ้ากลับบ้านมาขึ้นรถมา
อ่ะไปไหม
อ่ะเร็ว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 
รถเข้าเหรอ
พอใจแล้วพ่อ
นั่งนะ
วันเสาร์วันนี้พอใจสุดๆแล้วครับ
ขึ้นมา
อ่า พี่เลี้ยงขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมา
กลับบ้านครับ
ขึ้นมากลับบ้านเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆครับผม
ขึ้นรถขึ้นรถ
วิ่งดีกว่าครับ
เชิญครับ อ่าจะวิ่งครับ
พอแล้วสิ
พิจารณาแล้วผมจะวิ่งครับพ่อ
ติ้งติ้งติ้ง
อ่าพ่อเก็บศาสตร์หน่อยครับผม เตี้ย เตี้ยแบบว่ามาเพิ่มกำลังเต็มที่ครับ อยากกลับบ้านแล้วครับ
ไม่กลับบ้านกับผม
อยากกลับบ้านยังท่านพ่อถาม เดินขึ้นมาขึ้นรถแล้วครับผม อื้อหือสุดยอดเลยครับไปเตรียมตัวไปเด้อเก็บสัมภาระกลับบ้านเรารักรออยู่ ครับ
เดี๋ยวจับมือ
จับมือก่อนอิ่มแล้วจับมือก่อนพ่อว่า
จับมือกัน มือ
จับมือหน่อยครับ
ครับพ่อ
โอ้ ยขอบคุณพ่อหลาย ๆ วันนี้พามาเที่ยวแบบว่าจุกเลยครับผม ผมมาเที่ยวสวนกับพ่อจนว่าค่ำแล้วครับ ไปเที่ยวทุ่งนาด้วยครับวันนี้ครับผมแล้วก็มาเที่ยวสวนมะพร้าวอีกครับคุณนะคุณนะครับพ่อมาตัดหญ้าครับ บริเวณนี้ยังไม่เสร็จเลยดีเลยครับ ไป bye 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 เจอกันที่บ้านนะครับ
ครับแม่
ไปเดี๋ยวเลี้ยงนำหน้าเหมือนเดิมครับ
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your.